สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่างอุ้มบางเลน คันนี้ <laughs> เฉลยได้ไหมพี่ หรือว่าความลับ เนี่ย
ได้
ทำไม นี่นะ จะสังเกตว่า มันก็รถสูบเดียวธรรมดานี่แหละ แต่ว่าท่านผู้ชมดูดีๆนะ ไอเสียนะครับ ปกติแล้วมือหมุนจะอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้มันต้องเป็นไอดีนะท่านผู้ชม แต่ว่าฝั่งนี้คือไอเสีย แล้วก็ฝั่งนี้คือไอดีนะครับ สลับกัน นี่ เฉลยได้ไหมพี่
ย้ายแคมใหม่
ย้ายโอ้เปลี่ยนองศาแคม สวัสดีครับพี่ <laughs> แบงค์
เห็นแต่ในเฟซ
จะติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ติดแล้วพี่
ติดป่ะไม่รู้นะ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะติดให้ดูนะ แค่ย้ายองศาแคมแค่นั้น แต่ว่านี่คือ ถ้าเวลายกวาล์วต้องอย่างนี้นะ <laughs> พี่ถ้าเวลายกวาล์ว <laughs> เดี๋ยวก็ฟังเสียงหน่อยนะ
ไม่รอนะ
ปุ่มบางเลน
พี่เก่งไม่ได้มา
เสียงมันดัง
อยากฟังเสียงเบาๆ
เอานิดเดียวได้ไหมเอาแค่ติดเฉยๆก็ได้ครับ
อยากเอาฟังแค่เสียง เพราะว่าเดี๋ยวเขาเดินมาบอกไงเขามีเวลาให้เขามีเวลาให้ติดเลย
อ๋อ
งานยังไม่เปิด
ครับ
โมงแล้วนะพี่ เดี๋ยวเขาจะเปิดอ่ะฟังเสียงก่อนนะ
ถือว่าเราก็ได้เจอกันมาหลากหลายแล้วนะสำหรับ สูบเดียวนะครับมีเบนซินก็มี ไอดีออกสองฝั่งก็มีไอดีไอเสีย ติดหรือเปล่า เฮ้ย ถือว่าติดง่ายนะครับ อย่าเผลอไปยกวาล์วตอนเครื่องร้อนนะครับท่านผู้ชม เท่มาก <laughs> แต่ว่าเรื่องวิ่ง เรื่องการใช้งานนี่เดี๋ยวถามพี่อุ้มนะครับ ทำไม่ได้ยังไงอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ไปถามพี่อุ้มดีกว่า พี่ แล้วเวลาใช้งานพี่เคยเอาไปลงโคลนยัง
มันก็ได้
มันได้ปกติ
แต่เราต้องทำระบบฝาใหม่
อ๋อ คือตอนนี้เนี่ยวิ่งได้ไหม
มันก็วิ่งได้นะ
นะ แต่ว่าเรื่องกำลังเนี่ยมันเหมือนปกติปะหรือว่า
มันคงปกติอะพี่แต่ว่าต้องมาทำฝาใหม่
อ๋อครับ โอเคดับเลยติดได้ครับใช้งานได้จริง แต่ว่ามันก็แปลกดีอะผมก็ <laughs> เออสุดยอดมาก เดี๋ยวได้ฟังเสียงตอนที่เขาเบิ้ลตัดนะครับ พี่โอม
ครับ
เคยเห็นมาเนี่ย
ไม่เคยเห็น
<laughs> แต่โอมก็มานะมาจากตรังเลย โอ้
อาวุธพร้อม
ฮะ
อาวุธพร้อมในกระเป๋า
เอ้ยไอตัวนี้เราจะเข้าสิงผมวันนั้นนะอ้วกแตกอ้วกแตนเนี่ย <laughs> โอ้ เห็นละ อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ